ยามมื้อเช้ามาข้างบ้านคึกคักขนาด
ปีนเขาไปนี่ได้ป่ะตอง จะคือคักยัง
<laughs> อ้อยดาวเฮ็ดอีหยังก็เดี๋ยวนี้ อันนี้คือจุดประสงค์ค่ะสิมาเบิ่งอาทอมเก็บแมงมัน แต่ว่าอยู่ในเฮียนกันเห็นมีอยู่สองสามตัวอาทอม เอ้า ลงจังใดนี่คือสั้นแท้
บ่ต้องลงมาเดี๋ยวอาสิขึ้นไปเก็บทั้งเทิงล่ะพี่ทั้งใต้นี่เดี๋ยวสิ
อันนั้นก็
โทษอันนี้ต่อยออกมา
ใส่แมงมัน
อยู่ขี้ดินนั่นเด้มื้อนี่เด้มื้อ
โอ
นี่นี่นี่เห็น้บ่นี่ไตอยู่มื้อนี่
ยแมงมัน
มื้อนี่
เฝ้าเขาหู้เฝ้าเขาหู้
แมงมันแมงมัน
ข้าแม่นั่น ข้าแม่นั่นกับยายทบเป็นหยักดิน
โอ้สักใครถือแก้วกาแฟมานำ
กูสิกินหอดหัวมึงพุ่นละดาวยักษ์
โทรเอิ้นหรอบ่
บัวโทษนะ
โทรใส่อีไม่บ่มีเบอร์ติดต่อแต่เฟซก็บ่ได้เป็นหมู่กัน ไอ้ต้อย ไอ้ดาว ไอ้ดาวเอิ้นยายต้อยมาเก็บแมงมัน
ย่างเข้าไปในวัดใส่ยายผู้ใดซื้อว่ายายต่อยวะ
ด่วนเด้อด่วนด่วนบอกว่าหลายคักนี่อยู่ข้างฮะ
นี่ไปแปลงสารเสือนที่พรมา
โอ้ตายแล้ว <laughs> โอ้ยบ่ได้
เกิดมาหลวนอยากตาย
เอาโทรมาแต่ตอนใด
มา โดนเติบแล้วถ้าว่าอาหัวกันอันพุ่นอายังเลาะไปพุ่นก่อนเอา
แต่ว่ามันก็หัวกระตื่นล่ะวะ อืมหัวกระตื่น
มันบ่มีนั่นมันบ่มีเน็ตมันบ่มีเน็ตอาบ่มีเน็ตโทรบ่ได้
อันนี้อาโทรมาเก็บ โอ้ย อันนี้คือได้แล้ว
โอ้ป้าดหลายตัวนี่เป็นปุ่มเป็นปุ่มป้าด
แมงมันแมงมัน
ที่ไม่ บ่เห็นไผทั้งสิ้น
ตอนนี้
ท่านไปหอดเฮียน
ขบวนการเก็บแมงมัน <laughs> เก็บแมงมัน
อยู่เสานั่นเก็บแล้วบ่ผม
เสาใด
นี่
เสาใดเสาอันกกตะติ้ว
อืม
เก็บแล้วมันบ่ออกมันบ่ออกหลายบ่ออกหลายตอนนี้มันบ่ออกหลาย
มันออกหลายหลายแต่ว่างหันเกียร์ว่างหันออกหลายครับ รอบนี้ข่อยว่าก็บ่หลายปานใดเด้ข่อยว่า มันฝนบ่แห้งปานใดแม่สมมุก
เอาหมองหมองขั้นนั่นไปไป
เดี๋ยวท่อมไปไป
เอามันก็มาออกอยู่นี่วะ
ท่านใด
หมวย
หมอง
เจ้าของเจ้าของจะยางเพ่นผ่านเด้อหมวย
อีต้อยหมองเคยเก็บ
มองเฮาเคยเก็บแม่
หมวยหมวยสิเหยียบได้หมวย
ขั้น แดนกับน่านพวกอาท่วมนี่แม่มันออกหลายคือหยังตอนงานตัวเนี้ยตีมาเก็บ
นั่นละอาไปเบิ่งแล้วมันบ่มี
บ่
บ่บ่คันคันท่ามองได้นกบินใกล้อยู่หลายๆนั่นล่ะมองหันละ นกบินทมุกเจ้าสังเกตเบิ่งโดดนกมันสิมากิน
บ่
อืม
ตัวใดบ่หลายหั่นนี่บัดนี้ก็สิพ่อกลัว พอป้าขอออกมาแล้วข่อยพ่อพอดีข่อยพามาออกมาแล้วข่อยพามาไปส่งข่อยออกถือขู่มาเลย คุณไปยังแรกคันแดงคันถอดท่มซื่อ
จานเทียนว่า จ้างมันก็บ่ออกดอกมันเลยออกอีกแล้วอะ
แม่มันบินหลายค่ะคือหยังนี่อยู่วัดอืมบอกจังใด
ก็เฮืออันนั้นอัน ร้านปะอันตอนนะ
รอบสองของเฮียนที่ออก
มันว่า มันมานำไฟมันว่าติ
อาทมตาดีตาเดียเธอหม่ำขึ้นกูเล่งแล้วอ่ะสั่น
มันบ่เว้ากันอยู่บนว่าถ้ามันจะไปหมู่อื่นไปเฮียนหมวย
แสดงว่าอยู่สวนก็ออกเด้
ไปเบิ่งกันนะแต่ยืดลาเร็วเร็วเพิ่นว่าอยู่ข้างเฮียนไข่บุญแห่งหลายคัก
มึงเคยเก็บเทื่อบ่สั่น
มันเขาเคยเก็บไปเร็วนั่นเดี๋ยวแต่ยืด
วุ่นเดะ
อยู่สวนที่มึงว่า
สวนนั่นหลังเรือน
ถ้ามันเคยออกมันสิออกแม่ตุ๋ยคือเฮียนกูนี่มันเคยออกมันก็ออกตลอด
ออกตลอดนี่นี่มวยนี่ออกตลอด
อ้อ
สวนหลังเรือนตัววัดมะ
หลังเฮียนตุวัด
ออกตลอด ไปตื่นไปเบิ่งเร็ว
ช่วยเป็นตาขยาย แล้วสิไปปลุกตอนนี้มาให้อาบน้ำแต่งตัวไป มาเช้าให้ไปกิน ก่อนซอยมาถึงเงาให้เป็นบอกเลย
อันนั้นผมจักโมงฮึก็สิได้อาบน้ำออกไปเนาะ
สามโมงสี่โมงอยู่ตรงนี้
แต่ว่าตอนแห่ค่อยมาเปลี่ยนชุดบ่แห่ตอนบ่ายแม่นบ่จั่งใด
มวยแห่จากเที่ยงไปหอดบ่ายสาม
เอา หมวยแจ้งไปที่เดียวหรอมันสู้ที่แจ้งยังไรหรอก
อืม อ้าวติ
เพิ่งไม่สุดเต้นทุกตั้งหากสิ
บ่ล่ะ
ก็ยังว่าเนี่ย
ก็เก่าอยู่ข้างกำแพงที่มันหลาย
เออนั่นล่ะอันต้องเห็นอยู่อยู่หม้องศาลาแต่ว่าแม่บ่เห็นหุ่งดอก
ผมอ้อมขาไปอีกก็นะเสียพ่อ
หม้องมุมทางในที่อาทอมเคยไปเอาอั่นแม่อยู่แถวๆอั่น แต่ว่าอันบอกนี่บ่ทันได้เบิ่งเด้อมีแต่ตองเบิ่ง
มาเร็วคือยังคือจังหมวยคือยัง
เราเขาไปเบิ่งทางในเนาะ
คือยังคนนั่งท้ายโทรศัพท์แต่มันก็ได้มันยังหนวดเขาไปในเฮียนเขาแล้ว
อาทอมเข้าไปในเฮียนแต่ว่าเราว่าบ่มีต้อย
เพื่อแม่นตัวบุท่อมกระดาษ
เอออาจสิตัวหมู่หรอกก้มเก็บอยู่ผู้เดียวก็เป็นไปได้คือกันเด้อ <laughs> อะ
นางมาเดี๋ยวนี้
คันบ่มีก็คือบ่ออกมาหั่นแหมอามุก
จังว่าเป็นหยังคือจังบอกมาเอา
อยู่ดีๆย่างเข้าไปก้มเก็บแล้วบอกหมู่ว่าบ่มี
บ่มีบ่มีนั่นแม่มันแปลกอยู่เด้อ
<laughs>
สมเจ้าย่าเด้อทอง
แต่ว่าหมูขัวกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บอยู่เดะเนาะ
แซ่บอาว่ามันมันเด้อหมวยมันดี
เนาะ
อามารอบนึงแล้วอาไปไล่กันพันแดน
อันอามุกได้ว่านแล้วบ่เขา
ยังบ่ทันได้ไถทันได้หยังจักอย่างอยู่ ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่
เพิ่นก็ไปย่างเลาะเก็บแมงมันอยู่ในเรือนอยู่ในบ้าน
ทั้งหลายเขาสิไปเก็บน้ำโขกน้ำปลา
<laughs>
อันนี้เก็บเอาอยู่เฮียน
ขั้นนั้นนี่หมวยไปเบิ่งแล้วบ่มีแม่นบ่หมวย
อาท่วมว่าอาท่วมโอ้อามุกตัวว่า เดี๋ยวเบิ่งคุณอาอีกคนหนึ่งออกมาแล้วออกมายังบัดนี้
ใส่แมงมัน
โอ้ยอาท่อมอามุกอาต้อยเก็บไปหมดแล้ว
เก็บอยู่หม้องใด
เก็บอยู่หม่องต้นพร้าวหม่องขอบน้ำนั่นแล้วก็หม่องสวนผักแม่ทางนี้
ติ เขาเอาหมดละติ
เอาหมดแล้ว มาคนอาอีกคนหนึ่งเอาโคบักใหญ่มา
มาเก็บแมงมัน
เอาเอาขวานมากะขี่มอเตอร์ไซค์มามื้อเช้าทั้งอามุกอาทอมอาต้อยบักต้อย โอ้ หมดไว้จังไหนเพิ่นมาแต่เช้าๆ โอ้ยหัวซะเถาบัดที่นี่